จะไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย
แตกเลย
ตายดีกว่า ตาคนตีเผื่อมันจะดีขึ้น จะได้ไม่ต้องแอบ เสียเวลา
ข้างบนนี่แพ้สามแล้วเหรอ แพ้สาม
ตานี้แหละชนะแล้ว
ผมอยู่ข้างบ้านข้างเรือ
Hunter กิ้งก่ากลางเรือกำลังไปท้ายเรือ
มาละ
ปั่นแล้ว
ขึ้นไปบนเรือ
ที่บนเรือ
ขึ้นบนเรือ ไป ยังอยู่บนเรืออยู่
ลดเสียงลบผ่าน
ยังอยู่บนเรือ
เอาเดี๋ยวของไป
เอา50 วิมาเปล่า
อยู่เรือชั้นหนึ่งกำลังเดินไปตรงกลาง เดินไปตรงกลางแล้ว
ท็อตโชว์ซะหน่อยเลย มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่โดด
ท็อตขี่มาเลยบ้านเล็ก
ผมกำลังจะไปหน้าเรือนะ
กำลังออกจากบ้านเล็ก
บนเรือไม่มีเหรอลิ
ผมจะขุดหน้าเรือ
ปัดตรงกลางนะ
เดี๋ยวเครื่องบนเรือเดี๋ยวค่อยไปจุดเป็นเครื่องเก็บก็ได้เฮ้ยแต่ ไม่ได้กูต้องไปคอยช่วยนี่หว่า มิกเล่นอยู่ตรงแถวบ้านสองชั้นน่ะ
บ้านเล็กอ่ะ
บ้านเล็กอ่ะ บ้านเล็ก เอามิกอยู่ปะ
เอา
อยู่ข้าวโพด
เสร็จแล้ว ผมกำลังไปปั่นท้ายเรือ
มีเครื่องมิกตรงศาลา
เออตรงข้ามบ้านเล็กอ่ะ
เครื่อง บ้านเล็ก
มันเอามิกไปนั่งบ้านเล็กหรือว่าหน้าเรือ ใต้ดินด้วย
ใต้ดินต้องมี
ฮะ
ไปแต่เครื่องก็น่าจะทันอยู่แล้วอ่ะ เหลือไม่เท่าไหร่
ออกมา
ใต้ดิน
ใต้ดินต้องกูเหรอ
อ้าว
มีท้ายอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่มีไทย
โอ้โห
แล้วกูก็ไกลด้วย กูบอกแล้วกูไม่ได้ตัวช่วยแล้วหลีบ
ไม่ได้แล้วน่าจะออกมาโอเคมาแล้วมาได้ เอาไม่ทันเบรกนะ
มาทำ ลงเลยนะ
ลงแล้ว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่หลิบ
ดึงเลยดึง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 
เอ้ย ออกมาก่อนออกมาก่อน เดี๋ยวไม่ทันไทยอ่ะจะลงอีกรอบ
เอาเหลือสองเครื่องแล้วนะ
มันลงไปหามิกข้างล่างเว้ย
เออมันหามิกไม่เจอมิกมาฮิวก่อนปะ
เออฮิวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวขอถอยเดี๋ยวมันวาร์ปเข้าเครื่อง
มีเครื่องบ้านกระท่อมอ่ะ
มามามา
บ้านกระท่อมกับหน้าเรือยังไม่จุด
มันมองเครื่องมันมองเครื่อง
มาหาผมแล้ว
ผมกำลังไปซ้ำบ้านกระท่อม มิกไปหน้าเรือก็ได้มั้ง
เอ้า บ้านเล็กก็มีปั่นไว้50อ่ะพี่
เอ้าโอ้ทำไมปั่นเยอะอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ
เพราะผมปั่นแล้วมิกยุกไปบ้านเล็ก
งั้นก็เหลือเนี่ยครบแล้วนี่เครื่องอ่ะ
งั้นผมปั่นบ้านเล็ก
แล้วเหลือเครื่องพี่เอ๋
เออ
ปั่นบ้านเล็กเลยนะ
เดี๋ยวผมไปตามเครื่อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับ มันอยู่กับผม
หน้าเรือก็ได้หน้าเรือก็ได้หน้าเรือน่ะเหลืออีก20%ก็จุดแล้ว
อ้าว
ไม่ยังไงมันก็ต้องเหลือเครื่องหนึ่งอยู่ดีอ่ะ
ไม่เครื่องนี้ไง
มันไปแล้วนะเฮ้ยมันอยู่ผมนะมันอยู่ผมตรงนี้นะ
อ๋อโอเคสามเครื่องฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ผมเอาออกแล้วเครื่องผมจะจุดเหมือนกัน
ผมกำลังจะจุดเครื่องผมกำลังจะจุด ผมจุด
มันไล่พี่เอ๋อยู่
ผมจุดเครื่องเหรอ
ใช่ไล่ผมอยู่
มีเครื่องเดียวแล้ว
เครื่องผมจะจุดแล้วเนี่ย
ผมรอข้าวโพด รู้แต่มัน
มิกไปช่วยไหมมิกไปช่วยดีกว่ามั้ง
แม่ง มีเทเลว่ะ
จะล้มยังอ่ะ
มิกไปช่วย
ล้มแล้ว
ปืนยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยัง จุด เครื่องปั่นแม่งเกินไปเป็นร้อยเลย
ฮะ
ใช่ใช่เกินไปเป็นร้อย เตรียมแล้วนะ หลุมอยู่ข้างเรือใหญ่นะพี่
ผมอยู่ข้าวโพด
ครับ
ครับ
ผมอยู่ข้าวโพดตอนนี้
รู้สึกมันเดินมันไม่น่านะ
เดินกลับไปแล้วเก้าอี้แล้ว
ดึงเลยดีครับดึงเลยดีครับแบบนี้
โดนแล้ว
นี่มันมาหาผมมาหาผม มาประตูเรือ
เอาเปิดประตูช้ามาด้วย
โจถามอีกแล้ว
แหมตรวจซะเร็วเลยนะ ก็มาสิ
เพิ่งได้40
ถึงข้าวโพดแล้วครับปั่นเลยครับ
50
เอ้ยเกิดเลย
60
โดดอยู่
โอ้โหเอ้ยมิกไม่น่าเลย
70
ผมมีปืนผมมีปืนผมมีปืน
80 90
เปิดเลย
เปิดแล้ว
ออกเลยออกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหปั่นกันเละเทะ <laughs>